อยู่เพียงทองที่จุดของวัดสว่างอารมณ์ไม่มีราคาค่าใช้เป็นกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านสาธุชนครับที่จะบริจาคทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ครับหลวงพ่อแป๊ะของเราท่านอยากให้ลูกศิษย์ลูกหามาวัดสว่างอารมณ์และสบายใจได้รับความสุขได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับไปวันนี้ท่านมาถึงกันแล้วเชิญท่านตักตวงบุญกุศลกันได้เลยครับหรือท่านใดต้องการจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือจะนอนลงก็เชิญครับจะทำบุญตามศรัทธามากน้อยไม่เป็นไรทำด้วยใจตั้งมั่นทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ทุกท่านก็จะพบกับความสำเร็จใน
เดี๋ยวไปขอโชคลาภ กุมารทองน้องเก้ากันพี่น้อง กับไอ้ไข่
เก่าจะไปทางเก่า
ชีวิตครับหลายท่านนะครับทำมาหากิน
หมุนใหญ่ไปพุ่นกันยังวะ
เนี่ยผ้าไข่บ่
ค้าขายอยากจะค้าขายคล่องๆทำอะไรไม่ติดขัดก็ไปอธิษฐานกับไฟใหญ่ไฟยักษ์ครกใหญ่กองยักษ์หรือจะเป็นโค้งใหญ่
เออ หลอด หลอดหลอดหลอดไป
พญางัวเขากวักก็เชิญครับ
ไปพุ่น ไปค่ะไปขอโชคขอลาภกุมารทองน้องเก้ากันค่ะ เพิ่นย้ายกุมารทองน้องเก้ามาไว้ใกล้ๆกับอ่าบ้านไอ้ไข่เด้อพี่น้องเด้อ ไปส่องกันค่ะกุมารทองน้องเก้า สังเกตที่มือน้องเก้านะคะน้องเก้า ที่มือน้องกุมารนะคะ
หยิบดอกไม้ไปด้วยครับ หนังสติ๊ก แล้วก็ผ้าสีด้านหลังหนึ่งชิ้นครับ ไหว้ไข่และจุดธูปกล่าวคำบูชาทางด้านนั้นครับ
นี่ สามดอกเอามาทั้งสี่เลย
เพื่อผ่าเลย
นะ
ผ่า
เอาเชิญครับไหว้ไข่วัดเจดีย์ด้านนี้เลยครับเชิญ ดอกไม้ธูปหนังสติ๊กผ้าสีด้านนี้ครับเชิญครับ ได้เลยครับ ดอกไม้ด้านนี้ครับธูปด้านนี้ครับหยิบไว้ได้เลยครับ อันนั้นผมไม่ตะเกียนครับ บอกว่าด้านนี้ เนี่ยเนี่ยตรงหน้าคุณเนี่ยสามอย่างตรงนี้นะ ธูปหนังสติ๊กดอกไม้ผ้าสีเนี่ยครับธูปสามดอกหนังสติ๊กหนึ่งอันดอกไม้หนึ่งช่อผ้าสีหนึ่งชิ้นครับหยิบได้เลยแล้วแต่ทำบุญครับตามสะดวกครับเชิญ เรื่องจุดประทัดก็มีชุดประทัดให้จ้ะ ชุดสองร้อยจ้ะ เปิดไลฟ์เรื่องก่อน เปิดแล้วอะไรมั่ว
นะคะขึ้นไป ไหว้ ปูมเอามาแม่ไอ้ไข่ค่ะพี่น้องค่ะไหว้กุมารแล้วเราก็ไปขอโชคไอ้ไข่ต่อค่ะพี่น้อง นี่คือไอ้ไข่วัดเจดีย์ เพิ่นอัญเชิญมาอยู่วัดสว่างอารมณ์เนาะพี่น้องเนาะ ขอโชคขอลาภ ไอ้ไข่เสี่ยงเซียมซีจ้ะพี่น้อง
โอ้ รอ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 โอเคลงแค่นี้แหละเบาๆ จุดธูปไหว้ด้านล่างนะครับนะหยิบไปธูปสามดอกหนังสติ๊กหนึ่งอันดอกไม้หนึ่งกำผ้าสีด้วยครับผ้าสีหนึ่งผืนผ้าสีตรงนี้นะครับผ้าสีอ่า จับหนึ่งผืน อ่า
เขาบุเอ่อบุ
เสร็จแล้วก็จุดธูปที่ตะเกียงนะครับนะสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราอ่าจุดที่ตะเกียง
เอ่อเขาเรียกบูชาของไหว้ไอ้ไข่แล้วก็มา ไหว้เสร็จแล้วเสี่ยงเซียมซีจ้ะพี่น้อง
ยืนไหว้ได้นะครับตะเกียงฝั่งนี้ฝั่งนี้
เซียมซีจะได้ตัวใดน้อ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 
กล่าวคำบูชาไอ้ไข่ไปด้านล่างนะครับปักธูปด้านล่าง
อ่าตกลงมาแล้วค่ะ
ดอกไม้หนังสติ๊กผ้าขึ้นไปไหว้ด้านบนนะครับนะขึ้นไปไหว้ด้านบน เสร็จแล้วเอาผ้าคล้องมือไอ้ไข่หนังสติ๊กใส่ในถาด
ในหนึ่งเจ็ดเก้า
ดอกไม้ก็ใส่ในถาดด้านบนนะครับนะ
ตัวเดียวกันกับน้องเก้าเลยจ้ะ พี่น้องขา
กล่าวคำบูชาก่อนปักธูปด้าน
หนึ่งเก้า
สองเจ็ดเก้า
ล่างก่อน นะแล้วก็ขึ้นไปถวายด้านบนนะไอ้ไข่นะ
เลขสองเจ็ดเก้าค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเซียมซีไอ้ไข่ค่ะพี่น้องค่ะ สองเจ็ดเก้า แล้วก็มาเบิ่งอยู่มือน้องเก้าอีกค่ะนู่นอยู่มือน้องเก้าก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าพี่น้องค่ะตัวเดียวกันค่ะ รวยรวยรวยเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ